เห็นในกลุ่มก็เยอะแล้วแหละก่อนหน้านี้นะฮะตัวนี้สวยสภาพนางฟ้าขายตามสภาพนะครับคราวนี้เนี่ยเป็นขายตามสภาพในนามของปฏิพัทธ์ออโต้บ้าง รับประกันเลยฮะใคร ตั้งเป็นแฮชแท็กแบบนี้ไว้นะ บอกเลยว่าหนาวขี้แน่งานเนี่ยนะครับ ขายตามสภาพเป็นไงเดี๋ยวพามาดูในคลิปนี้นะครับหลายคนก็ เห็นในกลุ่มก็เยอะแล้วแหละก่อนหน้านี้นะฮะตัวนี้สวยสภาพนางฟ้าขายตามสภาพนะครับคราวนี้เนี่ยเป็นขายตามสภาพในนามของปฏิพัทธ์ออโต้บ้าง รับประกันเลยฮะใคร ตั้งเป็นแฮชแท็กแบบนี้ไว้นะ บอกเลยว่าหนาวขี้แน่งานเนี่ยนะครับหลายคนนะฮะเคยเห็นกันมาก่อนหน้านี้แล้วแต่อยากได้หัวเดี่ยวขายตามสภาพไว้ใช้ขนคงขนของทั่วไปเอาแบบซื้อแล้วไม่เสียดายอ่ะพูดกันตรงๆเลยนะฮะคือตามสภาพอย่างถ่องแท้เลยเอาแบบแท้ๆเลยมาดูคันนี้ฟอนเทียนะรถเทิร์นนะครับตัวนี้ CNG ด้วยไม่มีแล้วไม่มีแล้วจริงๆฮะไม่แสนห้าปีสิบสามเชื่อไหมอ่ะไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแหละไม่แสนห้านะเป็นรถเทิร์นมาเลยตัวเนี้ยแต่เทิร์นรถรุ่นอะไรอ่ะจำไม่ได้ก็เรียนให้ทราบตามตรงนะฮะว่าขายตามสภาพแต่เดี๋ยวล้างให้ นะต้องเอาแบบนี้เลยถ้าเกิดอย่างสมมุติว่า ซื้อสดอ่ะ มีงบอยู่มาสักสองแสนอ่ะ ขอเหลือเงินไว้ซื้อทำนู่นทำนั่นทำนี่ไว้เติมน้ำมันบ้างนี่ไง นี่เลยครับพี่ๆครับ แต่มันมันค่อนข้างที่จะดีอย่างหนึ่งในเรื่องของตัวมาตรฐานนะ อันนี้ต้องต้องแยกกันมันมันมันคือคนละอย่าง คือขายตามสภาพในออนไลน์เนี่ยไม่เห็นหน้ากันหรอก ไม่เห็นเป็นแบบนี้กันหรอก แต่เขาเนี่ยถ้าเกิดขายตามสภาพของโชว์รูมปฏิพัทธ์ออโต้เนี่ยเห็นแบบนี้เห็นหน้าด้วยดูรถตัวจริงได้ง่ายๆด้วยวิดีโอคอลดูยังได้ด้วยนะครับไฟหน้าเหลืองอ๋อยเลย นะเป็นธรรมชาติเพราะว่ารถมันมีการใช้งานมาตัดหมอกไม่มีของเดิมมันจะเป็นแบบนี้แหละเขาเรียกว่าเป็นตัวฟอนเทียนะฮะฝั่งนู้นอ่ะเหลืองฝั่งเนี้ยไม่เหลืองเดี๋ยวจะเปิดให้ดูตอนนี้เปิดพามากอยู่เปิดติดหมดทุกดวงนะเดี๋ยวจะเปิดไฟหน้าให้ อันเอาพามากออกก่อน อ่าพามากออกแล้ว
แล้วส่งมาที่
นี่ไฟลี
เซเว่นทุกวันจันทร์ถึง
ไฟลีนะ ไฟปกติ กระพริบ สูงกระพริบ ไฟสูง เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา ติดหมดโอเคไหมอ่ะอันนี้คือเปิดสตาร์ทเครื่องเอาไว้เลยนะฮะเดี๋ยวจะให้ดูตัวเครื่องยนต์หน่อยนะฮะคือมันมัน มันเป็นอย่างที่เรามั่นใจได้ก็คือมันเป็นตามสภาพของปฏิพัทธ์อ่ะมันไม่ใช่เป็นตามสภาพในกลุ่มออนไลน์อ่ะ เนี่ย CNG เลย เดิมๆนะครับรถบ้านนะ คือเขาอยากจะเปลี่ยนมาเป็นตัวรถใหม่อ่ะก็เอาคันนี้มา turn อันก็ยินดีที่จะรับ turn นะครับแล้วก็อันขายไม่แพงด้วยตัวเนี่ยตัดใจขายเลยเก็บไว้ก็ไม่ให้มันเกิดประโยชน์อะไรแต่ถ้าเกิดเอาไปแล้วสามารถทำประโยชน์ได้มากกว่าจอดอยู่กับที่ปฏิพัทธ์เนี่ยเอาไปเถอะนะไม่ต้องคิดอะไรกันเยอะมากนะฮะพวกแบบสติกเกอร์ถังก๊าซ CNG อะไรพวกนี้มีการตรวจสอบหมดนะไม่ต้องเป็นห่วงเลยเดี๋ยวพวกนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันหลังไมค์คือถ้าเกิดถามว่าอันพี่ขอต่อลงกว่านี้อีกหน่อยได้ไหมอย่าต่อเลยครับอันไม่ได้อะไรเลยคันเนี้ยเอาพูดตรงๆเลยนะพูดตรงๆเลยว่าคือแบบ เป็นอีกคันหนึ่งในรอบปีเนี่ยที่ขายแบบเสียทรงอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดสุดๆแล้วจริงๆเนี่ยอยากจะต่อลงมาอีกสักนิดนึงเดี๋ยวโทรมาคุยกัน แต่โดยรวมเนี่ยชอบไหมอยากได้หรือเปล่าประหยัดน้ำมันด้วยนะแล้วก็เปลี่ยนใส่โช้คฝากระโปรงมานะครับ คือถ้าเกิดอย่างตามสภาพเนี่ยไม่มีชนนะต้องบอกก่อน ไม่มีชนมานะ ประสบอุบัติเหตุแบบหนักๆพลิกคว่ำอะไรอย่างพวกนี้คือไม่มี รถคือเป็นแบบ รถใช้งานอะ รถใช้งานของผู้ชายคนหนึ่งอะแค่นั้นแหละ ไม่ได้เป็นแบบเอาไปวิ่งโอ้ยบรรทุกหินวัสดุก่อสร้างนู่นนั่นนี่ไม่ใช่นะครับก็เหมือนกับเป็นรถที่ผู้ชายปกติใช้งานทั่วไปอ่ะมันเป็นแบบนี้นะฮะล้อนะครับล้อกระทะเดิม ยางนี่ยางนี่เห็นแล้วงงเลย เอ็กซ์ ซี ดี คู่หน้านะ ขอบสิบห้า ไม่เคยเห็นนะ ไม่เคยเห็นนะนี่ เอ็กซ์ ซี ดี คู่หน้าเลยนะครับช่วงลงช่วงล่างทุกอย่างถ้าเกิดเอาแบบตามตรงก็คือปกตินะครับโช้คไม่มีแตกสปริงไม่มีหักลูกมงลูกหมากอะไรพวกนี้ไม่มีหลวมเลยนะฮะเดี๋ยวดูสภาพด้านใน มือหมุนนะตัวเนี้ย ไอปรับก๊าซ CNG เนี่ยมันจะอยู่ทางด้านฝั่งนู้น เพราะนั้นเนี่ยพอเวลาเราเปลี่ยนมาเป็นจากน้ำมันเป็น CNG เนี่ยมันจะมีเป็นไฟแจ้งเตือน นะฮะ ถัง CNG เนี่ยมันจะมีไฟทั้งหมดเนี่ยอยู่ประมาณห้าระดับ ถ้าเกิดเรากดย้ำไปอีกหนึ่งทีมันจะขึ้นเป็นรูปสัญลักษณ์ถังน้ำมันแสดงว่าก๊าซไม่ได้ใช้ใช้เป็นตัวน้ำมันแทนแต่ถ้าเกิดยังกดและมีเป็นตัวถังระดับของ อ่าตัวขีดห้าขีดขึ้นแสดงว่าใช้เป็นก๊าซ CNG ง่ายๆไม่ยากแต่ใช้งานได้ตามปกติปงเปลี่ยนอะไรพวกนี้ได้หมดนะฮะ แต่เรื่องการทำความสะอาดเดี๋ยวตรงนี้จัดให้นะครับก็คือแบบขายตามสภาพเลยอ่ะถ้าเกิดเอาไปใช้วิ่งบรรทุกบรรทุกที่ไม่อะไร บรรทุกเยอะเกินไปอ่ะไม่ต้องไปซีเรียสมันนะฮะ คือสองแสนอ่ะและได้แบบดีๆสักคันเนี่ยมันก็โอเค อันเข้าใจว่าหลายคนเนี่ยอยากจะได้ถูกกว่านี้แต่เดี๋ยวตัวราคาก็อันไม่อยากจะให้ต่อเลยนะฮะเพราะว่าขายขายแบบขาดทุนเลยเสียทรงเลยคือมันคิดแล้วคิดอีกนะครับก่อนที่จะมาทำคลิปนะคือตอนที่คิดตั้งแต่ตอนแรกว่า ทำไมถึงรับ turn เนี่ย เราเราก็รับ turn หมดทุกรุ่นแหละไม่ว่าเขาจะเอามา turn กับตัวรถรุ่นไหนหรือว่ารถที่เอามา turn จะเป็นรถรุ่นอะไรก็เอามา turn หมดทุกรุ่นนะครับไม่มีเกี่ยงแต่เขาเนี่ยพอเวลาเราได้รับ turn มาแล้วและเราจะเอามาขายแบบอย่างเงี้ย นะครับเราก็ต้องคิดหนักในเรื่องของตัวราคาแล้วเพราะนั่นอย่างตรงเนี้ยแสนสี่หมื่นเก้าพันพอเนี่ยสภาพอย่างนี้เลยอันนี้คือคำว่าขายตามสภาพ นะฮะถ้าเกิดล้างทำความสะอาดกว่านี้อีกสักนิดนึงสวยปิ๊ง สวยปิ๊งแต่หลักๆเลยคือไมล์แสนห้าเป็น CNG แท้เดิมโรงงานแม็กไลเนอร์นิสสันของเดิมๆนะครับ ถ้าเกิดอย่างใครที่กำลังหาอยู่นะฮะตอนเดียวอันบอกแล้วเนี่ยฮะตัวเกณฑ์เนี่ยในการดูเนี่ยมันต่างกัน ซื้อสดตามสภาพในกลุ่มรถออนไลน์ มีอะไรที่เราสามารถเชื่อถือเชื่อมั่นได้อันนี้แล้วแต่สะดวกใจนะเพราะว่าตรงนั้นคือมันก็มีแต่ของอันเนี่ยเพิ่งมีนะครับเพราะนั้นตัวนี้แสนสี่หมื่นเก้าพันบาท จริงๆไม่อยากให้ต่อครับพูดตรงๆแต่ถ้าเกิดอยากจะได้ในราคาที่ถูกกว่านี้ลงไปอีกก็ ทำไงได้นะ ส่วนใหญ่ก็อยากจะต่อกันเยอะก็เดี๋ยวเรามาคุยกันก็แล้วกันแต่ถ้าเกิดถามใจอันลึกๆเนี่ยอันไม่อยากให้ต่อเลยนะฮะไม่ได้อะไรเลยนะครับตามสภาพจริงๆสับตัวนี้เพราะนั้น หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทใครสนใจโอนจองมาได้เลยนะถ้าเกิดว่างวันใดวันหนึ่งก็เข้ามาดูรถที่ร้านได้อันต้องบอกแบบนี้ด้วยนะฮะคือจอดอยู่อย่างเงี้ยหรือว่าอยู่ข้างอันตรงเนี้ยอันก็ไม่ได้เอาไปบรรทุกหรือว่าขนอะไรหรอกไม่ได้เกิดประโยชน์หรอกมันก็จอดไว้เฉยๆอ่ะวันเสาร์วันอาทิตย์เราก็สตาร์ทให้เครื่องมันมีการเดินทำงานแค่นั้นแหละแต่ถ้าเกิดอย่างบางคนมีจุดประสงค์ในการที่จะเอารถไปบรรทุกแล้วเนี่ย แล้วมันยังไม่มีรถไว้ใช้บรรทุกเนี่ยคือไม่ได้หนักมากอ่ะทั่วไปอ่ะ คือไม่เสียดายอ่ะอะไรอย่างแบบเนี้ยนะฮะแต่ตัวเงินก็เป็นแสนนะมันก็น่าเสียดายอยู่เหมือนกันแต่ถ้าเกิดหาใช้อยู่แบบนั้นจริงๆเนี่ยมาเอากันดีกว่าเพราะว่ามันคนละไอ้นี่กันนะครับของอันเนี่ยอันมีรถอันมีหน้าอันมีอะไรหลายๆอย่างให้ดูเพราะนั้นตรงเนี้ยมันน่าเชื่อถือน่ามั่นใจกว่าอย่าไปเสี่ยงกันในโลกออนไลน์ถ้าเกิดอยากจะเอาประสบการณ์ที่ไม่ดีของคนอื่นมาใส่ไว้ในกับตัวเองอันนี้อันก็แล้วแต่พี่ๆจะพิจารณาแต่ถ้าเกิดอยากได้สภาพและก็ อ่าสิ่งที่ควรจะได้สำหรับในมุมของลูกค้าอันมีให้หมดทุกอย่างเพราะนั้นโทรมานะ ศูนย์แป แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า ห้า สี่ ไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะมากครับ เน้นสภาพขายสดตามสภาพตามนั้นตามนี้สนใจโทรมา